อยขี้ขานคักแน่ ให้เอาห่อหมกหัวไปฝากป้าไว้แน่ โอ้ยเนาะอีเม ก็ยังว่าค่อยขี่คาน ลำปางขอเสียงหน่อยครับ โตเกียวมิวสิกมาแล้วเด้อ มือนี้เฮียนคอยเพิ่นไปประสานหอยลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาเพิ่นสอนอยู่ในหัวเพิ่นได้หวกมาเขียดจีนาแมงดาเล็บกบดอก มือนี้เฮียนคอยประมาณ6 โมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแรงหอมกินหินกินตำดังมีตำบักหงโมกหวกและกุ้งอ่างถอนให้ใจดังๆกำลังนั่งแม่ทนใส่เพิ่นอยากสีหออยากสีให้เพิ่นบอกคอยหีบเอาไปเอาหมกหัวปากป้าสากอนเบิ่งไปหอดเฮียนป้าเอิ้นหาป้ามากะคอนป้าเราบ่อยู่บ้าน พ่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยไปหน้าหัวขากลับรถเสียกยางหัวแหกลงแขงหัวรถกะเลยห่างมือแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบป้าห้องฮึบฮึบฝนกะตกหำอ่านหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเอาเปียกหอดหมก พ่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยไปหน้าหัวขากลับรถเสียกยางหัวแหกลงแขงหัวรถกะเลยห่างมือแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบป้าห้องฮึบฮึบฝนกะตกหำอ่านหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเอาเปียกหอดหมกหัว โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมายอกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่หักกะสั่งหัวอย่าใส่ใจ ไปหันคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเต้นใส่หมอลำงานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนที่ตกฟ้าผ่าเปียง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 บ่เคยเกี่ยงจักเทือแก่งสาวสุดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาแสงเสือย้อนเปิ้นเปิดเพิ่นเบื่อ ย้อนกี่ฝุ่นไงงองโอ้ไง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 งอง เพื่อนหญิงพร้อมบ่เจ้าเพื่อนเคยพร้อมบ่เจ้าคนโสดขยับมา สีผ้า ยาว ยาวยาวยาวสำหรับตัวยาวยาวยาวชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่าเสือ ตรึมตรึมตรึมมาแบบที่นั่นตรึมตรึมตรึมวันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปบ่จักหัวบ่สนหัวความผู้ใด เดินหน้าเวทีกระบอกสั่งความวุ่นวายผู้สาวอยู่ไหม หัวใจมักมวน คนมักม่วนขอเสียงได้ไหมจ๊ะ โอ้โห เดี๋ยวลงไปหาเด้อ เฮ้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  ฮอนฮอนฮอนนอนบ่หลับนอนบ่หลับอีหยังกันครับฮอนจนตับเจ็บจังสี่พัดลมมันเนี้ยออกพอดีเบิ่งดูเบิ่งดูเทิงผักเทิงวีโซฟาซามาหลายปีโอ้ยเบื่อเต็มที่ให้ออกไปเถียงนา เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบายสิฟังเสียงในได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาคู่กับหากันร้องเอาไปจำจำจำรู้จุกรู้จุกรู้จุกรู้จำจำจำรู้จุกรู้จุกรู้จุกรู้ อีหยังก่อ อีหยังกันครับเสียงดังตับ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 ตัดไม่บอครับโลกมันหอนเจ้าหูบอตัดแล้วก็เอามาผูกเครื่องหลังเครื่องลูกก็หอนตายละนอโซฟาอยู่เฮือนละนอพักกันเดือนละบอให้ออกมาเบิ่งโตเกียวมิวสิกเด้อ เบื่อโซฟาไปเชียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบายสิฟังเสียงในได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเชียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาคู่ระฆังร้องเอาไปจำจำจำรู้จุกรู้จุกรู้จุกรู้จำจำจำรู้จุกรู้จุกรู้จุกรู้ เดี๋ยวมา เอวแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกหวานเด้อ
ถ่ายรูปหน่อย
ขอบคุณเจเปิ้ลด้วยนะคะ
เสร็จงานแล้วนะครับนครลำปางครับพี่น้องจังหวัดลำปางนะครับผมขอบคุณ มาลัยน้ำใจจาก เจเปิ้ลนะครับผมแล้วก็มาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีพี่น้องลำปางนะครับผมขอบคุณเจ้าภาพรักเจ้าภาพใหญ่สำหรับเจเปิ้ลนะครับเจเปิ้ลบ้านสมุนไพรนะครับผมอันจังโตเกียวมิวสิคแล้วให้ทิปศิลปินและกาแดนเซอร์ทุกคนเลยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับพี่เอวันด้วยนะครับวันนี้ทั้งให้มาไล่และก็มาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็ขอบคุณมาลัยพวงใหญ่ๆจากบ้านฮักวิเชียรด้วยนะครับพี่หยกเกาหลีครับพี่โกบแม่โยงนะครับแล้วก็พี่บัวนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม จังใดก็ขอให้มีความสุขคอยร่ำคอยรวยนะครับพอกันมืออื่นอยู่ที่พะเยานะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก่อนเขาจะออกเดินทางไป พะเยานะครับเฮากะถือโอกาสมาแวะ ไหว้พระธาตุลำปางหลวงถูกบ่ว่าถูกบ่ พระธาตุ ลำปางหลวงบ่ถึก <laughs> พอดีมื้อนี้มากับน้องเอิร์ธน้องเวฟน้องฟุกแล้วก็น้องอีกผู้นึง จำชื่อลูกว่า <laughs> มานำกันแต่ว่าจำชื่อกันบ่ได้นะครับมาเฮาเข้ามา ไหว้พระเจ้าล้านทองนะครับ คืออันนี้เป็นมาเที่ยวที่สองเลยนี่มาครั้งที่สองพอรอบก่อนเคยมาเที่ยวเชียงใหม่เลยกะ มาแวะไหว้ <coughs> ก่อนที่จะไปเชียงใหม่มาที่นี่อันนี้คือเทื่อที่สองที่ได้มากราบ สวยมากงามแฮงคือมารอบก่อนน่ะบ่รู้ประวัติบ่รู้อิหยัง อันแวะมาไหว้แต่ว่ามารอบนี้คือเฮากะศึกษาข้อมูลมานิดนึงนะครับมาเฮาถือโอกาสมาไหว้ หลังจากเฮาขึ้นไปไหว้ พระธาตุอันเอียงก่อนหลวงพ่อล้านทองเฮาก็ลงมาข้างล่างมาข้างล่างก็จะมีอัน เจดีย์ <laughs> ว่าถือว่าพระเจดีย์เนาะพระธาตุนั่นแหละพระธาตุลำปางหลวงก็คือองค์นี้ครับสวยงามมากงามแห้ง มารอบก่อนกับตอนเป็นเด็กหน่อยเนาะบัดที่นี้มารอบนี้รู้สึกว่าเฮาได้ ซึมซับบรรยากาศอีหยังแบบหลายๆสวยมากเดี๋ยวขออยากถ่ายรูปก่อนนะครับก็สิ ไหว้ตรงนี้แล้วก็สิไปไหว้ตรงนี้นะครับมาถ่ายรูปก่อนนะครับ
ครับ
พี่น้องครับตอนนี้เฮาก่อนเฮาสิ
ไปที่วิหารพระแก้วพระเจ้าขอพร
เอาดอกไม้ธูปเทียนไปวนพระธาตุเฮาก็มาแวะทำบุญตรงนี้ก่อนนะครับผมเขียนชื่อลงไป
จากองค์พระเจ้าแก้วมรกตตอนเช้านะครับ เพื่อ ความเป็นมงคลก็ขอเชิญนะคะ
ปิยะเชียทองนะครับ เกิด วันที่ เฮากะ ทำบุญเอ้ยอันนี้เอา รับแผ่นทองใส่แผ่นทองโอเคมาเอาเงินมาหาจะหยอดลง เฮากะทำบุญนะครับพี่น้อง นี่ล่ะไปงานนำเฮากะทำบุญไปน้ำเที่ยวไปพร้อมโอเคปะเราไปเอา ดอกไม้ธูปเทียน
อาเตียนเสริมบารมีเจ้า ดอกไม้กำละ20 บาทเจ้า
เอา อันนี้ดอกไม้กำละ20 บาทอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
เจ้าเทียน 50 บาทเจ้า
เทียน50 บาท
เจ้า
เอาหยอดลงไป100
เจ้า
เราต้องเขียนใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
อ๋อโอเค เอาตรงนี้ใช่ไหมครับ
เจ้า
ครับ เดี๋ยวพอเขียนแล้วถ้าเขียนเสร็จแล้วก็เอาไป
อธิษฐานขอพรเดินเวียน3 รอบเข้ามาจุดเจ้า
ตามรอบ โอเคครับ
น้อง
เอามาไปทางครับเดี๋ยวเขาเขียนก่อน
เทียน50 บาทเจ้า สะเดาะเคราะห์รับโชคต่อดวงชะตาเสริมบารมีเจ้า
เขาต้องเขียนชื่อจริงเฮาแล้วก็ชื่อหมอลำพร้อมเด้พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ฮู้นะ
20 บาทเจ้า
กับวันเดือนปีเกิด
เอาที่ต่ำเป็นสอง
นี่เขาก็เขียนลงไปเขาก็จะไปวน3 รอบแล้วค่อยมาจุดเพิ่นวางสิเนาะไปเราไปเริ่มภารกิจในการ ขอพรกันได้นะครับอันใดมันเหี่ยวเขาก็หยิบออก อันใดเหี่ยวเขาก็หยิบออกเพราะว่าเขาก็บ่อยากถวาย อันดอกไม้เหี่ยวๆเนาะมันต้องเขาต้องถวายดอกไม้ที่สดใสเนี่ยมันต้องสดชื่นสดใส
ส่งเพื่อน
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมที่ทำบุญนะครับที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับภาพก็สิเดินทางไปต่อที่พะเยานะครับคืนนี้โตเกียวมิวสิกเต็มวงอย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อนะครับ มื้อนี้ทำบุญแล้วก็ขอให้ผลบุญให้ พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนเพลงอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยกันสุขสุขคนนะครับสำหรับวันนี้ bye bye ทุกคน bye bye ก่อน bye bye
บ๊ายบายครับผม
ไป